เปอร์มาร์เก็ตแบรนด์น้องใหม่เนาะทุกคนที่ว่ามาเปิดอยู่ลาวแล้วก็ขยายสาขาอย่างไวเลย ก็คือ กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุผู้สุคนมาพบกันกับเฮาอีกแล้วในบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงที่ถนนโพนสีนวลทุกคนเป็น ในเขตถนนโพนสีนวล มื้อนี้บ่าวแมนไชก็สิพาทุกคน ไปเบิ่ง ซุปเปอร์มาร์เก็ต อีกแห่งหนึ่งเนาะทุกคนอยู่ในถนนโพนสีนวล ซึ่งว่าถนนแห่งนี้ก็ถือว่า สิเป็นถนนหนึ่งที่ว่าค่อนข้างว่า มีการ ลงทุนจากต่างประเทศค่อนข้างหลายเนาะมา เปิดธุรกิจ หลายๆธุรกิจอยู่ในนี้เนาะทุกคน ถือว่าเป็นย่านธุรกิจแห่งใหม่ ก็สิมีทั้งโรงแรมห้าดาวนำอยู่ในเขตนี้ทุกคน คือนี้เนาะ จะเป็นโรงแรม เมืองแท่งทุกคน เป็นโรงแรมเวียดนามเนาะแล้วก็สิมี ร้านอาหารหรือว่าร้านบันเทิง ธุรกิจจากเกาหลีทุกคนที่ว่ามาลงทุนเนาะสิเป็น ชาวเกาหลีที่ว่ามา ลงทุนอยู่ในเขตนี้หลาย และสำหรับในถนนเส้นนี้ก็สิมีครบเลยเนาะสำหรับ เป็น ร้านคาเฟ่หรือว่า ร้านชานมต่างๆอย่างเช่น Starbucks นี่เนาะนี่ก็เป็น Starbucks สาขาห้า แล้วก็สิมี Amazon ทุกคน แล้วก็มาเปิดใหม่นี่ก็คือมีเชียเนาะหรือว่ามี มีชื่อทุกคน นี่เนาะนี่ก็สิเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์ น้องใหม่เนาะทุกคนที่ว่ามาเปิดอยู่ลาวแล้วก็ขยายสาขาอย่างไวเลย ก็คือกอกกอกมาร์ท แล้วสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะอยู่ที่ กอกกอกมาร์ทนี่ทุกคน อยู่ในเขตถนนโพนสีนวลเนาะ เดี๋ยวเรามาจอดรถก่อนทุกคน สบายดีและสวัสดีกันอีกเทื่อหนึ่งทุกคน มื้อนี้บ่าวแมนไชก็สิพามาเบิ่งอีกมินิมาร์ทหนึ่งเนาะ อีกซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งทุกคน ก็คือกอกกอกมาร์ทเนาะ ซึ่งว่าเป็นอีกซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะที่ว่ากำลังขยายสาขาอยู่ในลาวค่อนข้างว่าหลายเลย เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าใหญ่ ซึ่งว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตกอกกอกมาร์ทนี่เนาะก็ถือว่าบ่าวแมนไชเห็นขยายสาขาอยู่ในลาวนี่ค่อนข้างว่าหลายเนาะ ค่อนข้างว่าหลายสาขาแหละทุกคน ประมาณน่าจะบ่ต่ำกว่ายี่สิบสาขาเนาะ ซึ่งว่าบ่าวแมนไชออกไปเขตนอกเนาะ ออกไปแถว ออกไปแถวบ้านไร่ปากเงิมก็เห็น น่าจะมีสาขารองจากบิ๊กซีเนาะ เพราะว่าบิ๊กซีมีประมาณหกสิบสาขาแล้ว แต่ว่าสำหรับกอกกอกมาร์ทนี่เนาะกำลังเปิดได้ประมาณ สี่ห้า เดือนเนาะ สำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตกอกกอกมาร์ทเนาะ แต่ก็มีเป็นมินิมาร์ทแบบสาขาน้อยคือแบบมินิบิ๊กซีอยู่น่าจะบ่ต่ำกว่ายี่สิบสาขาเลยทุกคน ถือว่าการแข่งขันของห้างมินิมาร์ทเนาะ หรือว่าการแข่งขันทางด้านห้างสะดวกซื้ออยู่ลาวก็ถือว่ามีการแข่งขันกันสูงขึ้นสูงขึ้นทุกคน บ่อนนี้มีเพลงเนาะ สิได้ย่างหลีกก่อน ถือว่าอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็สินค้าก็หลากหลาย สิมีทั้งสินค้าไทย สินค้าจากเกาหลีเนาะ เพราะว่ากอกกอกมาร์ทนี่น่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เป็นธุรกิจของชาวเกาหลีเนาะที่ว่ามาลงทุน ซึ่งว่าเราสิเห็นว่าในย่านนี้ค่อนข้างว่ามีชาวเกาหลีมาอาศัยอยู่หลาย แล้วก็มาตั้งธุรกิจหลายในเขตนี้ แต่ก็ปราศจากบ่ได้เนาะกับสินค้าไทยก็ค่อนข้างว่าหลายอยู่ในนี้ แต่ก็มีสินค้าเกาหลีคือกันอยู่ในนี้ทุกคน ถือว่าปัจจุบันนี้การแข่งขันทางด้านร้านสะดวกซื้อหรือว่าการแข่งขันส่วนแบ่งการตลาดในด้านธุรกิจค้าปลีกแบบนี้ค่อนข้างว่า <laughs> แบบดุเด็ดเผ็ดมันเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นแบรนด์จากต่างประเทศเนาะที่ว่าเขามาเปิด เช่นว่าไทยก็ถือว่ามีหลายแบรนด์นะเนาะที่ว่ามาเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต บ่ว่าสิเป็นบิ๊กซี แล้วก็เซเว่น เซเว่น แล้วก็สิมีริมปิงเนาะ ริมปิงก็มีสองสาขาแล้ว ถือว่าเป็นมีแต่แบรนด์ใหญ่ๆเลยเนาะที่ว่าเข้ามา นี่ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก๊อกก๊อกมาร์ท ถือว่าก๊อกก๊อกมาร์ทนี่ก็มาดำเนินธุรกิจอยู่ลาวนี่ค่อนข้างว่ามีหลายอย่างเลยทุกคน บ่ว่าสิมีเป็นแท็กซี่ตุกๆเนาะ เป็นตุกๆ แล้วก็สิเป็นรถขนส่งเนาะ ถือว่าก๊อกก๊อกมาร์ทก็มาดำเนินธุรกิจหลายอย่างเลย มีทุกคนอยู่ในโซนนี้ ถือว่าสิเป็นสินค้าเกาหลีเลย น่าจะเป็นซีอิ๊วเป็นเครื่องปรุงเนาะ ซึ่งว่าเป็นตัวหนังสือเกาหลีเลย น้ำมัน สามสิบแปดพัน ว้าว ในเขตนี้ถือว่าเป็นสินค้าเกาหลีหลายเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะที่ว่าเราก็พาทุกคนมาเบิ่งร้านสะดวกซื้ออีกทุกคน เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าใหญ่เนาะสำหรับก๊อกก๊อกมาร์ทนี่ ถือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าฮองมาจากห้างบิ๊กซีเลยทุกคน แต่ว่าสิเป็นอาคารชั้นเดียวเนาะสำหรับ ถือว่าเครื่องใช้ต่างๆอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ก็ถือว่ามีทั้งของไทยแล้วก็ของเกาหลี สินค้าจากจีนเนาะ มีเกือบทุกอย่างเลยนี่ จะมีครบเลยเนาะ อยู่ในนี้ มีทั้งโทรศัพท์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยที่ว่าเขาเจ้าเอาเข้ามาขายในนี้ ใหญ่เนาะ เขาเจ้าจะติดป้ายเนาะสำหรับเครื่องใช้เพื่อหาง่าย เราสิเห็นว่าแต่ละโซนเนาะ เขาเจ้าจะมีป้ายติดอยู่เสา เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งโซนอาหารเครื่องสดเนาะ สิมีชาวจีนชาวเกาหลีอยู่ในอาศัยอยู่ในเขตนี้ มาซื้อ ถือว่าในถนนเขตโพนสีนวลนี่ จะมีชาวต่างชาติมาอาศัยอยู่หลาย นี่เป็นข้าวสาร อยู่นี่ก็สิมีหลายๆอย่างเลยทุกคน และสำหรับในคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับผู้ใดที่มักอยากสนับสนุนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจแล้วก็สบายดี